บรรยากาศแดดจ้ำๆที่สวนครับผมสวัสดีครับ วันนี้มีแขกมาเยือนครับผมมาเบิ่งว่าน้องๆมาได้ใส่กันกำลังใส่เก็บฟืนอยู่ตอนนี้ บรรยากาศดีมาก นาตั้งแคมป์ครับ ครับน้องๆ ทักทายทักทาย
สวัสดีครับ ครับผม
ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มนี่
แหมป๊อกแล้ว <laughs> ผมนี่แหละ
ชื่อหยังครับ
ผมป๊อกครับผม จากมหาเซียน
เพจมหาเซียนบ่
<laughs> ครับผมเพจมหาเซียน
อยู่อำเภอใดจังหวัดใดครับ
ผม อยู่ทั้งอำเภอเพ็ญครับผม
โอ
อำเภอเพ็ญ้อุดรครับผม
อุดรมาอุดร
ครับ
สวัสดีครับ ผมตอมมหาเซียนครับ
นะครับโตมาเจียนครับ
เดี๋ยวจะเบิ่งฝีมือน้องเขามีกีตาร์มาพร้อมนะครับ ดังไฟกันเฮ็ดเมนูกับเขากันก็ ใส่ด้วยครับนะ
เอาล่ะทายเพิ่น
โอ้ ไฟขึ้นทางนี้เบิ่งวัตถุดิบเท่ากันครับผมเป็นขาหมูนะครับผมแล้วก็มีไก่บ้านด้วยนะครับ
โอ้ย
สิตุ๋นแบบแซ่บๆน้อง
ใส่อะไรปะเนี่ย
ใส่หมดเลย ถือของแล้วน้องไหวปะเนาะทีนี้
อืม ตายแล้วเนาะมหาเซียน
<laughs> ตัวนี้รุนแรงที่สุดได้มาลาตัวนี้ครับผมบอกเลย
โอ้ตาย
เอาแล้ว
แต่ก่อนไอ้ยังใส่แต่ระเบิดซ่อง อันนี้บ่เบา
เฮ็ดผึ่งนะ
ลิ้นจื้อ
แต่กับมาลามีครบรสดีอยู่แล้วครับผมผมใส่แต่น้ำตาลลงไปนะครับผม กระเทียมแล้วก็ เอาสไตล์จีนๆจักหน่อยต้นหอมครับผม อ่ะแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ผักว่าหลักของเด้อ โอ้ใหญ่มากเลยครับผมครับได้ก็มีแบบธรรมดาตัวนี้ ไปเอาไหมไปเอาเบียร์มั้งไหม เอาขวดเดียวพอเด้อ สวัสดีครับ
หกร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับ
ไปซื้อถุงยางนะครับผม เดี๋ยว
แล้วขึ้นรายการที่เราซื้อมาทั้งหมดแล้วพี่
อ่าครับ เกินหาลอยเลยทักเนี่ยเงินมาจ่ายไหม จกมา
เอาผมเอาเบียร์สองขวดนึงไหม
ผมก็ทำคืนกันนี้แหละ
ซื้อก้อย ร้านลุงไร ซื้อน้องๆกินครับผม สดมากเลยครับผม สับเครื่องในเสร็จด้วย ครับครับ สั่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ฮะทีเด็ดตาหน่อไม้ นี่ขาดอะไรครับผมมากินก้อยนี่ จะซื้อไปแล้วครับผม ว้าว โอ้หอมมากเลยครับผม กินข้าวขึ้นมาเลย ยอด เยอะมาก ฝีมือส้มตำมหาเซียนเป็นยังไงครับเพื่อเป็นเชฟประจำทีมงานครับ โอ้
ช่วยกัน
โห มันหนา
คน
กำลังคุ้มหมอให้อ่าให้ไข่เจียวพร้อมเด้อครับเด้อ ปล่อยมาแล้วเดี๋ยวล้างกระทะให้ครับผมน้องถ่ายคลิปกันครับผม ฝากติดตามช่องช่องน้องนะครับซื้อช่องยังครับ
มหาเซียนอินดี้เรคคอร์ดครับ
ยูทูบผมเป็นต่ำหุงไว้ครับน้องกำลังถอดไข่
นี่ ทอดไข่ครับ
<laughs> พอดีวิจจานเขาอยู่ดีพ่อก็แม่เก็บหอยเบิดแล้ว ไข่ที่คก ช้างเห็นยังนั่น ไอ้ควยเอ้ย
ทำธุระส่วนตัวครับ
มาครับ
เมื่อกี้ขาดอะไรเอ้าลืมใส่กระเทียมไหม
<laughs> ใส่ครับ เรื่องของน้ำมันไหมเนาะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันหอยนะครับผม มาสร้างเอื้อสิมาสูบน้ำรับจ้างครับเพื่อนนี่โซลาร์เซลล์ ใครอยากรับงานก็ทักเกินไปเลยครับผม
ใส่น้ำมันหอยนะครับใส่น้ำมันเอานี่เอาน้ำมันเอาน้ำมันมา
แดดดีมื้อนี้ไม่ต้องห่วงสูบเสปาน
ใส่น้ำมันหอยแครง
มะพร้าวน้ำหอมครับผม
ใส่
อยากให้น้องไปทายส้มตำ
อ๋อ
อืม
สิตำแซ่บๆซ้อนไม่ใส่ซ้อน
เอาเพื่อเพียงตำแซ่บ
บักหุ่งมันเฮิมอยู่แล้วเราบ่ต้องใส่หลาย ใส่อีกก็ได้ กรอบ
สมเด้อ สมมะกอกเลยนะ
กรอบ
โอ้ บ่ลงเลยอ่ะ
ใส่เปลือกนะเมีย
มันขมมันขมมันขม
ผมไม่
คนละสูตรมันคนละสูตร สูตร
ออกสวนเดี๋ยวเตรียมเลย
สูตรบึงกาฬใส่เปียกบ่
อืม จังมีแนวบึงหลายๆมันจะเสียบ
เอาความต้นที่นี่บอก
อย่าเฮ็ดเล่น
กรอกในถุง
ไอ้ถุงแซ่บอยู่แล้วแล้วแม่ตัก
เอาวันนี้ผมเอาที่มันหล่นอยู่นี่
นั่น
ใช่ไหมจากต้นนี่แหละ
เอา มันค่อยสดมันค่อยสด
จะต้องว่าถ้าแซ่บบอกแซ่บบ่แซ่บบอกว่าต้องแซ่บบ่แซ่บ
เนี่ยซีมกัน
จะบอก
ไง
อืม
แซ่บบ่
ลังเลเราเพียดนะ
แซ่บ
ที่ถิ่มเลยสิ
นะครับ ก้อยร้านลาบลุงไล่ครับผมหันมาสวน Luk Esan อย่าลืมครับ ต้องได้ซิม แบ่งให้น้องฟังผลน้ำ
ไม่ใส่ครับนี่
อุดรครับ
อันนี้เลย
อ่าลุยเลยลุยเลย ทิปต่อมาเลย
ได้ได้ เอาเลยว่ะ
กินแล้วดินี่
เอาเลยครับเอาเลย หัวหน้าวง
อืม
มากินข้าวกาฬสินธุ์ต้อง
ไว้ร้านลุงเล่ปะ
อัดอิ่มๆนะครับผม
อื้อหือเป็นไงครับเงินที่ไหน
คัก
นี่คือร้าน
เดี๋ยวเบา
เอาไอ้หนูคือไปกิน
เบาตัว
ให้น้องกินก่อน
ไอ้อยู่
ตับก่อนเลยเลย
อันนี้แซ่บกับหมูครับมา
อืม
อา Luk Esan
ครับ ทอดไข่บ่สนใจมันเนี่ยกิน
เอาไหมครับนะ
ทอดไข่เจียวกู
ทำเองนะครับ
คุยไหมไอ้คุยไหม
ชอบมาก
อยู่กับไอ้ธนูครับมันเนี่ย มา
จะครับดีใจไม่เห็นเลยครับผม
ซ่องยังครับเป็นนัว
ช่องลูกอีสานกินเตี๋ยวครับ
มากกับแวะมาเลยครับ เล่นกินเดียว
เอา
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวอื้อหือมันโดนเที่ยแล้วครับได้กินก้อยนะครับ
มากาฬสินธุ์ครับมันเนี่ย กาฬสินธุ์ครับมา มาเรียนมาเยี่ยม
รู้สึกว่าจะประทับใจซะเหลือเกิน
หิวขอแล้วกล่อง
กินข้าวครับ
เดี๋ยวชิมทุกอย่างก่อน
อยู่นี่ครับจะว่า
ไข่เจียวเป็นน้ำมันหอยแครงนะครับเนี่ย
ถ่ายไว้ก่อนครับ
เกี่ยวกับทันอ่ะ
อู้ถ่ายยาก
โอ้ยแต่มันกินบ่ได้ติ
โทรศัพท์มาไป
ตำบักหุ่งก่อนนะครับทั้ง ตำแซ่บมันแดง อืมฝีมือ
ซ่องให้ขวางอย่าออกกล้องคุณนะ
ยังไม่ได้ซิมอยู่
ไปสายครับผม
นี่ครับผม โอ้สงสัยตำหงจะเสียบครับ
อืม
ว่ะต้ม
อืม
การนะการ
แซ่บบ่
ส้ม
อ่ะ
อืม
จับกล้องนะยิ้มนะ
<laughs> ไม่กล่องหิวเขา
ว่าคำยังไงนะ
มันมีสองเรื่อง
หมาบขอให้อุ้ย
กล่าวครับ
ไอ้ป๊อกคำหนึ่ง
เอาลาบแบบ
เอาอย่างก็ได้
แซ่บมึงนี่แหละ
อืม
เราไปที่นี่เรียน
ฝีมือ
อ้าว
อืม
ปกติกับมักเป็นแดงๆซี่แล้วเนาะ
แม่น
แต่ละเดือนเนาะเดือนหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้
สองคน
บ่ คือหลายแท้
ลอง
ซุ่มผมเบิดอาทิตย์ละสี่มื้อ โอ้โห เป็นยังครับ
คนละสายบางสายกับจุอย่างเดียว ไอ้ไก่ได้อยู่ชอบมากเลย
อืม
กินไม่น้ำเลยธรรมดา
เงียกับป้องกันนะ เกี่ยวกับ น้ำมันกิน
ชอบมาก
มันก็ยังอิ่มเขา
เมนูเด็ดเขายังมีครับผมขาหมูต้มนะครับ ต้มหมาล่าแบบจีนด้วยจะเป็นยังไงครับเพราะหาชิมกันอีกคลิป
มีสาวๆสวยๆมากเลยแบบ
นั่นละเอิดมาซื้อ
อืมอาบน้ำไหม
ไม่ได้ล่ะ
อืม
เศร้าปะ
ตัดออกเลยจังหวะนี้
ตายถิ่ม
นั่นผมมาถาม
มันเป็นงานเป็นงาน
หลายงานแล้ว
อืมวันหลายขนาดไม่ได้ออกมาเสียมา
จีมหลายงานแล้วเนี่ย
มันเป็นคอนเทนต์กับบ้านไป
ทอดไข่แซ่บไปดีครับฝีมือ
นั่นยังครับผมผมเรียนงานอยู่
งานอยู่ด้วย
เราอยู่ห้างกับมือเรียนนี่ เขาเจ้าทุบหรอเปล่าครับ
อะไรครับ
ไอ้ อืม ทุบมันอยู่ในกูไหม ที่เอาปิดปิดไทยปิดใบไหมปิดเอียงไหม มันจะทุบออกมาหรอ
จอม
ฮะ
อธิบายแล้ว
คนต้องไปทุบป่ะ
คุ้มยังครับ
มันไม่อย่างเลย
มาหนัก
ทักเลยเอาแล้ว
หืม อหย่างอะ
ชวนคุยนี่แหละ
มันบอกไปทุบเคยเห็นบ่
พริกพริก
มันไปขอ
จะเป็นผักกาดหน่อยครับ
กินยังไงให้เป็นตาแซ่บคือเพิ่นวะ
ลอง ดูพริกนะ
แหม
อะไรตรงพุ่งอ่ะ
ใส่ทุกอย่าง
ตับตับตับ
อืม
อื้อหือ
มาฮอด Luk Esan
แบบมากครับผม
ใส่ทุกอย่างที่มี เฮ้ยมันขมพอแล้ว
นี่นะ
ไม่ต้อง ไม่เป็นไร
เป็นไง
ชื่อก้อยเพิ่นกระแทมผักกระเดาให้พร้อมนะครับ
เดี๋ยว ขามมาแล้วกันครับ
เดี๋ยวเขาเนื้อเต็มไม่ได้อยู่นั่นนะ
มันถือ
แย่แล้ว
เลี้ยงเขาเลยว่ะ
โอ้เขาบอกได้โจ้ไปให้
เมื่อยเลย
เล่นมุกว่านี่ทักนี่
อืม
เล่นมุกว่านี่
เราไปเลี้ยงเขาเนี่ยผึ่งหลายว่ะ
หาบ่มาเทีย เห็นไหมครับได้ปะ ปล่อยลงไร
ได้ยังไง
แซ่บมาก ต้องกินกับกระเทียมกับพริกด้วยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวให้ยังเป็น เป็นไง
ในได้พระบ่ครับพึ่งเลย
เก็บอยู่สวนสดๆครับนี่ลืมจิ้มให้เบิ่ง
เตรียม ต้องไปเอามุมเนียนซะแล้วครับพระ
ยอดงามมาก
มันบ่ได้ออกมาเบิดครับ จกออกไว้กับมีนางเดียวลูกนะ น้อยวีนแล้วครับ ตั้งจกออกไว้สิ น้องเลยยัง
จนไอ้ตับยื่นอ่ะ ตับอ่อน
อื้อหือ
อ่อนปวด
แซ่บครับ
แซ่บทุกอย่าง ถูมักทอดไข่ครับผมตำหุ่งก็แซ่บ
เนี่ยลองหน่อยลอง
กินอยู่ภายในทอดไข่ไหม
ไม่ลอง
อ่อนยุ่งตัว
อันนี้เขาเอิ้นทอดเนาะเขาเอิ้นขัวเนาะ
ไม่ซื้อแนวมันไม่
แล้วแซ่บเลยครับผมเอาคำเป็นไง
อืมหนูว่า
อืม ครับมาก เฮ้ยเยอะนะ ครับ กินไทยตำหุ่ง
ซึ่งนั้นทุกว่าจะเงียบนะ
แน่นอน
ตัวนิดหน่อย เต็มร่องได้อยู่อ่ะ
โตกินอิ่มแล้วโต
พอดีอะ เอาเรามาล้างมือเลย หาอ้วนไปสูบน้ำเสร็จ เอาน้ำหอมให้ สุดหรอวะสุดใหญ่คล้องไหม
คล้องอยู่สุดแล้ว
ใหญ่คล้องไหม
เดี๋ยวคล้องเงินสุดเลย นี่ถ้าเราหอดห้าปักข้าวอย่าง
ถามมันสุ่มเสื่อนมันหัวที่เอาหนา ต้นใหญ่เด้ครับนี่เทียบให้เบิ่ง ครับ แต่มันจะเป็นแห้งๆก็คือ แต่มันก็บอกเรื่อยๆอยู่
แต่จะคล้องข้าว
ถ้าได้เก็บเกี่ยวนี่โอ้ยเฮ็ดน้ำข้าวปั้นขายหน้าสวนได้เลย ว่าต้นเนี่ยก็ยืนยันครับลูกออกเรื่อยๆดกพร้อมนี่ครับ
เราเฮ็ดบ่เป็นได้แม่นเสียบ่
สูบน้ำในสระครับผม เพราะสิลดย้อนครับมันออกบ่อยครับผม มาครับต้มมาประมาณ สี่สิบ สามสิบนาทีครับ
ไปบ้านเรียน
ว้าว แดงก่ำเลย
ว่าแล้วตัวบูมเราจะเสีย
เอาเปื่อยๆเลยครับผม
อะ
ว่าแล้วตัวบูมจะเสีย